สวัสดีค่ะพ่อเคนค่
อ่า สวัสดี
สวัสดีครั
ะ
ครับ
บพ่อเคนครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อเคนเนาะค่ะ
เออ
ครับโค้งสุดท้ายครับ
โค้งสุดท้ายคลิปที่2เนาะบ่าวทองพูน
ครับ
อ่า
ค่ะ ของงวดวันที่1มีนาคม 2567 ค่ะ ได้ยินว่าคุณพ่อฝันว่าสันโค้งสุดท้าย
เออฝันอยู่
ฝันมื้อไรคะคุณพ่อ
แต่ว่าฝันได้สองสามมื้อละ
ครับ
2-3มื้อแล้วแต่ว่าหลังจากนั้นมาก็บ่ฝันอีกแม่นบ่
เออเออ บ่
บอกสู่ฟังหน่อยคุณพ่อฝันจังไดนอ
เออ บ้านก็ ฝันนั่นฝันว่าเจ๊กเลยเป็นเจ๊กเลยมาหา
เป็นเจกมาหาอีกแล้ว
เออเออผู้เฒ่าสามคน
เป็นผู้เฒ่าแม่นบ่
เออผู้เฒ่าหวาน
อืม
ค่ะมาจังไดนอ
ใส่ เสื้อขาวหมดทั้งสามคน
หวด
อืม
มานี่ละมาเถียงนี่ละ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นย่างมาทางพี่บาด
อืม
ย่างมาทางพี่ก็
ทางทิศตะวันออกพี่
เออก็เลยเอิ้นใส่เพิ่น
ครับ
ไปใส่น้อพาไปใส่น้อว่ะบ่ฮู้ว่าเจ๊กน้อ
ค่ะ
เพิ่นก็เว้ามันนุ่งตุงนิ่งเว้านุ่งนะ
ค่ะ
สิเมื่อบ้านเพิ่นว่า เมื่อบ้านบ้านเจ้าอยู่ไสเด้อว่า
อืม
เพิ่นก็ซี้ขึ้นไปแล้วล่ะบัง ถ้ำบังขมุกพุ่นติ
โอ
ครับ
้
เออ มาว่า อัน มาแวะกินน้ำสักก่อนติแล้วจังไปก็ได้ว่า
อืม
อืม
กินอยู่เพิ่นว่า
ครับ
แล้วก็เลี้ยวเขามาหา มานั่งคุยกันนี่ล่ะ ก็เลยย่อกระติกน้ำมาให้เพิ่นกิน
ค่ะ
อืม กินน้ำแล้ว เจ้าสิไปบ้านเจ้าไปเฮียนเจ้าเฮียนเจ้าอยู่จังไหนก็เลยถาม
ค่ะ
เพิ่นเราก็สิไปพูด เฮียนอยู่พูนว่าซั่น
อืม
เออ มานี่มาแต่ไสมาแต่หาหมู่หาพวกเพิ่นว่ามาแต่ยามหมู่เพิ่นว่า
ค่ะ
เออ บ้านก็สิเมื่อว่าซั่น
ค่ะ
มาว่า ก็บ่ได้เอาหยังให้เพิ่นมาก็ได้ ก็บ่ได้อันว่าอันนั้นอันนี้เด้อเพิ่นก็บ่ว่า
แต่ว่าฝันเห็นเพิ่นซื่อ
อืม
เออฝันอันย่างมาก็เอิ้นมากินน้ำนำนะ
ๆครับ
เออ
อืม
ใส่สูทขาว
ใส่ ใส่เสื้อสีขาวผ้าก็ขาว เพิ่นผ้ากระนุ่งนั่น
ค่ะใส่สูทขาวเนาะ
ครับ
เออ แต่ว่าอ่านเฒ่าวัดทั้งสามคน
อืม
อืมเป็นผู้ชายไหม
เป็นผู้ชาย
ผู้ชายทั้งสามผู้เฒ่าผู้ชาย
อืม
เออผู้เฒ่า
มานี่มาขอกินน้ำแม่นบ่
เออเพิ่นก็บอกว่าขอกินเอิ้นเพิ่นเข้ามานะ
อืมพอเอื้อนเพิ่นมากินน้ำก่อน
อืม
เออเพิ่น ไปไสน้อว่าสิเมื่อบ้านเพิ่นว่าแต่ว่าหันเว้านุ่ง
ครับ
ค่ะ
เป็นเจียกนะครับเนาะ
ๆเออบ้านเมื่อบ้าน แวะมากินน้ำก็ติจะไปก็ได้ว่า
อืมครับ
อืม
ก็บ้านก็ได้สอว่า เมื่อบ้านบ้านเจ้าอยู่ไสว่า
ค่ะ
แต่ เพิ่นก็ซี้ขึ้นไปพี่แล้ว
โอ้สี่ไปทั้งพูน
ว่างถ้ำว่างขมุกพุ่นติ
โอ
อืม้
บ้านเพิ่น
อืม
แต่ว่า เพิ่นแปลงร่างไปแล้ว แล้วแต่สิเป็นเนาะ
ครับ
แล้วแต่สิเป็น
บ้านสิได้ตัวใดล่ะบ้านคุณพ่อตัวเลข
ฮะ
ถ้าเป็นตัวเลขคุณพ่อจะให้ตัวใดเนาะ
นี่สิให้ตัวใด
โย่คันแม่นตีน่ะคิดว่า เจ๊กมันเป็นเจ็ดเด้
7 เป็น7
ค่ะ
บ้านก็สามคนเด้มาสามคน
3 คน
ค่ะ
ผู้เฒ่าก็เป็นเก้า
อืม
ค่ะ
เออ เขาก็เอา739คือ 397 ไปสนะ
739 กลับหน้ากลับหลัง
อืม
เออ
739
เออ
อืม
397ไปนี่ล่ะ
อืม
397
เออ แต่ว่าความมักกัน สิตีสิ เพราะว่าเพิ่นมาสามคนมันเป็นสามน่ะเด้
ครับ
ค่ะ
บาดนี้เจ๊กมันเป็นเจ็ด
ค่ะ
ผู้เฒ่ามันเป็นเก้า
ค่ะ
379
379คุณพ่อให้
เออ
379
379เนาะค่ะ
เออเออ
เลข3โตวค่ะ
379
อ่า
379สองโตวเด้คุณพ่อ
สองตัวก็79
สองโตว79เนาะ
เออเออ
คุณพ่อมัก79แม่นบ่
เออมัก79
ค่ะ คุณพ่อให้บ่หลายโตเนาะค่ะโค้งสุดท้ายให้3โตคุ้มหนึ่งแล้วก็2โตอีกคุ้มหนึ่งแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมสิไปตัดเลนก็ตัดเลนได้ค่ะ
ผู้เฒ่า เออ เออ เออ
ตัดกับหมุนแต่ที่สำคัญก็คืออย่าลืมตัดกับหมุนเนาะค่ะกันไว้ค่ะ
เออ
ค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
ก็มีเท่านี้ละ ความฝันก็ได้
ค่ะ ฝันโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ
เออ
ครับ คุณพ่อที่คุณพ่อฝันเห็นนี่คิดว่า เป็นผีแม่นบ่ครับหรือว่าเป็นอิหยัง ในความคิดของคุณพ่อ
ก็สิเป็นผีนะ
เพราะ
เออ
ว่าหน้าของคุณพ่อนี่
เออ
เพิ่นว่าเป็น
ผีอัน
มีเจ้าที่
เจ้า
เจ้า
เนาะค่ะ
ที่เนาะมีเจ้าที่เจ้าทาง
ที่ เจ้าที่เพิ่นนี่ล่ะ
ค่ะ มีเจ้าที่ปกปักรักษาอยู่เนาะ
เออ
หน้าของคุณพ่อกสิมีนี่ค่ะท่านผู้ชม
เออ
หน้าของคุณพ่อเพิ่นก็มีเจ้าที่เนาะค่ะนี่
บาดนี้สมมติว่า
ครับ
เออ
ต้น
มันคือจะฮูงก็ฮูงเลย
ต้นไม้ใหญ่นี่ค่ะ เจ้าที่เพิ่นอยู่นี่ค่ะ
อิหยังก็พ่อฮู้
มันนี่มันสิเหาะฮูงอันมันยาดไปอัน
ฮ้วยคือว่าจั่งซั้น
สีสิวสีอัน ฟ้าสีอันนั้นไป
อันอยู่ไสคุณพ่อเป็นสีอยู่ในไส
กลางคืนบ่คะหรือจังได
มันฮูงทั้งฟ้าเลยมันเป็นยาวอาดาดเลย
เห็น
อยู่แถวนี้แม่นบ่ครับ
เห็นกลางคืนหรือว่าฝันคะ
เห็นทั้งคืน
เห็นกลางคืน
บ่ได้ฝันตัวนี้
ตัวนี้เห็นอีหลีแม่นบ่คะ
เออเออ
อืม
บักยาวอาดาดเที่ยเพิ่นอยากเห็นน่ะ
โอ้
ค่ะ
เที่ยเพิ่นอยากเฮ็ดให้เห็นเพิ่นก็เฮ็ดให้เห็นเลย
เออเป็นสีสิว
โอ้ครับ
สี หงลงยีน้ำแหม
โอ้ครับยามมื้อคืน
จังคืน
ยามกลางคืน
วันศีลนี่ละมันอันสอบเห็นอยู่
มักเห็นแม่นบ่
ครับ
เออ
คุณพ่อนี่ คุณพ่อเห็นนี่เห็นอยู่ไสคะ
นี่นะนี่ก็ ฝากสาไปนี่
ตัวคุณพ่อไหมค่ะตัวคุณพ่อนี่คุณพ่ออยู่ไส
เออ ก็อยู่กับสานี่ที่ล่ะ
ก็อยู่นี่ก็เห็นอยู่นี่
เออเออ
อืม
มันสิห่วงเป็นยาวลาดไปเรื่อยเป็นประมาณ2
อืมเป็น
เมตรเนี่ย
โอ้
โอ้
กลางคืนมา
เป็นแสง
เออเป็นแสงไฟเล่าไป
แสงยาวๆเออ
แต่ส่วนมากสิเห็นช่วงวันพระแม่นบ่
แต่ว่า เออว่าอยู่สูงเลย สูงกว่าปลายไม้เพิ่นเนี่ย
ครับ
อืม
แต่ว่าคุณ
นังเสียก็ไปขึ้นอยู่ว่าแถวนั้นแถวสาตัว
ครับ
โอ
ขึ้น้แต่ละจุดบ่คือกันเพราะว่าคุณพ่อเพิ่นมักจะมานอนอยู่เถียงนาเนาะครับเนาะเพราะว่าคุณพ่อเพิ่นมีอยู่เถียง
เออ เออ
ค่ะ
ไร่เถียงนาของเพิ่นครับผม
มานอนนี่ละมานอนอันเลี้ยงปลาเผาปลาอยู่นี่ละ
อืมครับ ครับ
ปีนี้พระท่านเห็นปีกายนี่นะ
ปีกายนี่เห็นแต่ว่าปีนี้บ่ทัน
เห็น
เห็นจักเทื่อครับปีกายนี่
เห็น
ปีกายเห็นสองเที่ย
เห็นสองเทื่อเลย เห็นแต่เฉพาะวันพระแม่นบ่คุณพ่อ
เห็นแต่วันพระ
อืมครับ
จนย่างไปเบิ่งได้นี่หงอยู่อันอยู่ต้นไม้นี่
ค่ะ
ว่าถ้าเที่ยวไปไกลๆบ่เห็นบาด
อืม
บัดไปเบิ่งไกลๆแสงผาหาย
เออบ่เห็นเลยบาด
โอ้
ครับ
ค่ะ
แปลกอยู่ยังวะ
ครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ
เออ
ที่คุณพ่อเพิ่นฝันแล้วก็เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นมาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังค่ะ
อืม
ก็วิเคราะห์พิจารณาเอาค่ะ ตัวเลขที่เพิ่นให้มา
อืม
มักตัวใดชอบตัวใดก็เอาตัวนั้นบ่มักก็ผ่านค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เออ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะก็ขอขอบคุณพ่อเคนได้หลายค่ะ ที่พ่อเคนบ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ
อืม
มาเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภกับคุณพ่อเบิดสุขูสุคนค่ะ
อืม
ขอบคุณคุณพ่อหลายๆค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่
สวัสดี
ขอบคุณครับขอบคุณพ่อเคน
ะมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อเคนค่ะพ่อเคนนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายเนาะค่ะคลิปที่2ค่ะ เพิ่นฝันว่า เพิ่นเห็นผู้ชายค่ะ เป็นผู้เฒ่าเพิ่นว่าใส่สุดขาว3คนเพิ่นว่าย่างมาจากทางทิศตะวันออกเนาะค่ะย่างมาล่ะพ่อเคนเห็นพ่อเคนก็เลยเอิ้นเขามากินน้ำเพิ่นว่าค่ะ มากินน้ำก่อนเพิ่นว่าค่ะ แล้วผู้ชายนั่นก็แวะเขามาเนาะค่ะ พ่อเคนก็ถามว่าสิไปทางใดผู้ชายทั้ง3คนก็บอกว่าสิลงไปทางใต้ทิศตะวันตกเนาะค่ะสีไปทางทิศตะวันตกค่ะ ค่ะแล้วพ่อเคนนี่เพิ่นก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ตัวเลขตัวนั้นเป็นเลข3ตัวกับ2ตัวค่ะ เลข3ตัวนี่พ่อเคนให้มา379 379เนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝัน3นี่มาแตาใสผู้ชายนี่3คนเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้เป็น3ค่ะ ส่วน7นี่เป็นเจกเพิ่นว่าผู้ชายนั่นเป็นเจกเว้านงนงเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยให้เป็น7เนาะค่ะ9นี่เป็นผู้เฒ่าเพิ่นว่าเป็นผู้เฒ่าใส่สุดขาวเนาะค่ะทั้ง3คน เพิ่นก็เลยให้เป็น9ค่ะ ผู้เฒ่าน้ำเก่าเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยตีให้เป็น379เนาะค่ะ นี่ก็เป็นเลขตีจากฝันของพ่อเคนค่ะ เป็นเลข3ตัวค่ะ ส่วนเลข2ตัว79 79นี่เป็นเลขตีจากฝันคือกันค่ะ ตัดออกมาเนาะค่ะ จาก379ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อเคนค่ะ ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อเคนเบิดสุขูสุคนค่ะ ในงวดวันที่1มีนาคม 2567 นี่ค่ะ ท่านผู้ชมอย่าลืมตัดกับหมุนเด้อค่ะ ตัดน้ำกับน้ำหมุนน้ำค่ะกันไว้ค่ะ อย่าลืมว่า3กับ8เป็นตัวเดียวกัน7กับ1เป็นตัวเดียวกัน9กับ6เป็นตัวเดียวกัน อาจสิกลับหัวกลับหางก็ได้ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางที่สาวหนิงมาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง วิเคราะห์พิจารณาเอาค่ะ มักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั่นค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิร์ดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆโตเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ